นี่คิวของฟาร์มเฮาส์นี่หว่า เอากินเลยก็ได้ อืม ก็อร่อยดี อีโทรมาเหอะ คือจริงๆอ่ะ วันนี้ผมจะพูดถึงฟาร์มเฮาส์อีกแล้ว นะไม่ใช่ตัดยังไม่ตัดจบฮะ เพราะว่ามันมีเรื่องนี้เกิดมาซะก่อน ระดับแรก เข้า Google ก่อน ผมจะเข้า Facebook นะฮะ เพราะว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นโพสต์ใน YouTube และ Facebook ของผมนะฮะ แล้วถึงเพจฟาร์มเฮาส์ด้วยแหละว่า มีเรื่องนี้ด้วย แม่ โอเคค่อยพูดกัน เออกูกดเปิดไม่ได้ไอ้เวนโอเค ฟาร์มเฮาส์เย้ โหลดนานจังวะ คือ คุณผู้ชมอาจจะได้ยิน เอ่อ ได้ยินใช่ไหมฮะ ว่าผมยังไม่ได้ใส่เพลงก็เพราะว่า ฮะ แต่ฟาร์มเฮาส์ไม่ขึ้นอีกแน่ ผมโพสนั้นโพสไอตารางเวลาโง่ก็ คล้ายกัน เดี๋ยวผมหาก่อน กินเลแป๊บ เพลง แชทมึงจะขึ้นอะไรตอนนี้วะ เพลง มา
เขาก็บอกว่าไม่มีเพลง
ก็ตอนนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เขาไปแล้วนะฮะเพราะว่า อ่าคุณอ่านดู ข้าของพ่อพ่อคุณนี้จะไม่ต้องกลับอบอวนวิชาขนมปังศาสตร์ทำไม หมายความว่าอะไรนะก็คือมึงจะไปฆ่าตัวตายในตู้อบขนมปัง แล้วมึงพอเกิดมามึงจะ ให้คนมาแดกแล้ว โชเล่กว่าเดิมอ่ะคุณอาจจะไม่เข้าใจว่า โชเล่กว่าเดิมหมายถึงอะไร อืม โอเคกับกับข้าวกับเมฆ แต่ไม่ลืมแต่ผมอยากลืมอ่ะคนกูอยากลืม กับฟูมิคนไหนฮะ ฮะ ฟูมิโซโร่นาลูมิ เอ่อผมตัดต่อไม่เป็นลืมไม่ถึงหมดแล้วจดหมายด้วยเนาะเขาไปแล้วนะฮะมา ส่งจดหมายกันเนาะ มันจะอ่านตอนสองวันหน้าใช่ไหม อันที่จริงมันของผมมันไม่ใช่สองวันหน้านะแต่คลิปที่ลงวันที่ยี่สิบเก้า แต่เนาะ เออไลฟ์สดวันอังคาร สองทุ่ม หรือเปล่า น่าจะสองทุ่มนะ ชื่อ อ่า เออ ว่า เด็กเลยต่อด้วย คือมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะคุณผมผมไม่เจอเลยครับใช่ผมเป็นนักกวน ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ เพราะผม ติดระบบ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย ใช่ไม่มีเลย วันครั้งสุดท้าย เออเปลี่ยนชื่อดีกว่า เป็น ชื่ออะไร มาม่าชุบ อ่าช็อปอีกชุบแป้งทอดอ้าวเวน ตอด มาม่าชุบแป้งทอด ใช่ผมอยากโดนด่าไงคุณ ใช่ผมอยากโดนด่า มา จะโดนด่าในสามสองหนึ่งกดเลย เย้ จะได้รู้ชะตากรรมสองวันหน้า แล้วก็ไปดูเอา นั่นเองแหละ Richman คือไงวะ ว่าผมไม่ได้กดอีเมล เราเดินทางผ่านวันเวลา แต่ว่า มันมีเรื่องหนึ่งที่สงสัย ใครจะมาทำต่อฮะ และหน้าที่แท้จริงคืออะไร นี่คือคำถามระดับโลก ของ VTuber เลย หน้าจริงเป็นอะไร หรืออาจจะเป็นคนเดียวกันแต่มาเปลี่ยนร่าง หรือเปล่าฮะ เอ้ยแต่เหมือนบอกว่าฟูมิคนใหม่นะถ้าบอกจะเกิด อะไรอันนี้ ยังไม่มีม นะคน คนสงสัยว่าถ้า เอาคนใหม่มาทำเนี่ย แล้วคนเก่าล่ะ หน้าเป็นยังไง อ่า เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรต่อนะเอ้ยมันมีเรื่องนี้ที่ที่ผมจะพูดต่อ ก็คือกินเลน อีกแล้วเหรอวะ แล้วผมจะเข้า YouTube ทำไม ผมจะมาทำอะไรวะ อ๋ออาจารย์แดงโอเคเข้าใจแล้ว เอ่อ ขอทำตัวละครจำก่อน หน้าคนใหม่มาทำ แล้วคนกับหน้าตาเป็นยังไง ก็เหรอ เดี๋ยวนะขอขอเข้าช่องก่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ช่องฟูมิหรือว่าจะสร้างใหม่ไปเลยนะ ไม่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 เราจะไม่เสิร์ชแบบนี้ นี่ นี่เราจะใช้ชื่อมงคลนะ มงคลจริงด้วย นะ เดี๋ยว อือมาดูกันนะมันเป็นเรื่องอะไร คนไม่ได้เลย ผู้ชมอาจจะ ไม่รู้ว่าว่า พี่เปา ทำไมผมต้องเรียกพี่เปาตอนนี้วะ ฟูมิเนี่ย อะไรวะ จะพูดอะไรนะลืมเอ้ยนี่ลืมจริงๆอีกแล้วนะคน ฟูมิพี่เปา นึกไม่ออกจริงๆว่ะ เออผมจำไม่ได้จริงๆนะคุณ เอาเป็นว่า จบคลิปนี้เถอะนะ แล้วก็เออมีเรื่องหนึ่งที่ลืม ท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลบก่อนเดี๋ยวติดเหลือง ท่านผู้ชมมา กรุณายืนสมน้ำหน้าแปดปีฮะแล้วก็จะจบคลิปนี้นะ แล้วก็มีเพลง ไม่ใช่เพลงงานศพนะ ตอนนี้เพลงงานศพอยู่ใช่ไหม เจอกันใหม่คลิปหน้า เพลงนี้มา
เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง